ตลอด 78 ปีพรรคประชาธิปัตย์มีสถิติแพ้การเลือกตั้งบ่อยแบบไม่อยากจดจำ เป็นพรรคเก่าแก่ที่สุดอายุยาวนานเกือบ 8 ทศวรรษ โดยถือฤกษ์เอาวันจักรี 6 เมษายน 2489 เป็นวันก่อตั้งพรรค โดยมีพันตรีควงอภัยวงศ์เป็นหัวหน้าพรรคคนแรก ประชาธิปัตย์เคยคว่ำบาตรการเลือกตั้งถึง 3 ครั้ง แพ้การเลือกตั้งมากถึง 15 ครั้ง ชนะเลือกตั้งเพียง 6 ครั้ง สร้างนายกรัฐมนตรีที่ชนะเลือกตั้งได้เพียง 3 คนคือควงอภัยวงศ์ หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและนายชวนหลีกภัย มีเพียงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเพียงคนเดียวที่นำพรรคแพ้การเลือกตั้งมาตลอด แต่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหลังนำพรรคประชาธิปัตย์พลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเมื่อปลายปี 2551 ส่วนผู้นำพรรคที่ไร้วาสนาขึ้นเก้าอี้นายกรัฐมนตรี แม้จะนำพรรคชนะการเลือกตั้งก็คือนายพิชัยรัตตกุล เพราะพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนั้นตกลงให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี